ไป นี่เพิ่นก็จะมีผลปลูกที่เพิ่นเอามาเนาะมี มักแตง
เจืองตายี่เลี้ยง เลี้ยง ฮีดของกมุ ฮีดของก็กมุแต่กี้แต่ก่อนมาหั่นแหละ
อะไรที่แบบว่าเพราะว่าที่ผู้สาวกับหมู่เนาะต้องผ่านการดูดเหล้าไห่เป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮากินเนี่ยค่ะบ่แม่นว่าเฮากินทุกมื้อ เฮาจะกินยามงานเทศกาลหรือว่างานบุญต่างๆเนาะเฮาก็จะมีเหล้าไห่นี่แหละเป็นส่วนประกอบหนึ่งเลยในงานบุญแห่งนั้นเนาะ นี่มาเลย แซ่บสุดๆเลย สบายเลยยงมาไตแฮมสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็นุ่นก็อยู่ที่บ้านขอนแก่นเนาะก็คือมื้อนี้ก็จะเป็นมื้อปีใหม่ของชนเผ่ากะมุเนาะก็จะมีการอ่ากินบุญเกรอเนาะของชนเผ่ากะมุทุกๆปีก็บางเทื่อก็อาจจะเป็นท้ายเดือนสิบสองหรือว่าต้นเดือนหนึ่งทุกๆปีเลยจะจัดประมาณนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็นุ่นก็แต่งตัวงาม แต่งตัวเต็มสุดเนาะแล้วก็สีไป อัน แห่เขาเจ้าว่าเปิดงานหั้นนะเวลาสิเปิดงานมาอย่างก็จะมีการแห่ก่อนสิเข้าไปในงานแล้วก็จะมีการมัด แขนแบบว่าสู่ขวัญอ่าหลังจากที่แล้วไร่แล้วนาแล้วหัวแล้วสวนเนาะเขาเจ้าก็จะ คนอ่าแนวอยู่แนวกินผลปลูกอยู่ไร่อยู่สวนหั้นแหละเอามาเต้าโฮมกันบ่ว่าจะเป็นมันเป็นอ่า สิ่งต่างๆที่เราปลูกอยู่ในหัวสวนเนาะเราก็จะเอามาโฮมกันแล้วก็บ้านนี้เนาะอ่าที่นุ่นประทับใจก็คือปีกายนี่นุ่นก็เคยได้มาเป็นครั้งทำอิฐเนาะปีนี้ก็เป็นครั้งที่สองเพราะว่า อ่าก่อนนุ่นจะมาก็มีอ่า แม่แม่น้องชายเนาะก็บอกว่าให้นุ่นมาลิ้นเนาะแต่ว่านุ่นนั่นใจจริงก็นุ่นก็ ก็อยากมาอยู่แต่ว่าบ่ฮู้มื้อแต่ว่าเพิ่นก็ไปบอกแล้วก็มื้อนี้นุ่นก็เลยมาเนาะสิมา ลิ้นเพราะว่านุ่นมัก หมู่บ้านนี้ย้อนหยังย้อนว่ามันเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าบ่มีไทยอื่นผสมเนาะมีแต่ชนเผ่ากะมูหมดแล้วก็มื้อที่เพิ่นจะจัดบุญจัดงานแบบนี้เนาะเพิ่นก็จะมีความสามัคคีอ่าในการแต่งอยู่ครัวกินต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่จะมาลิ้นมาเที่ยวเนาะก็คือปีกายมาก็ประทับใจแล้วปีนี้ก็ได้มาอีกเนาะเดี๋ยวมื้อนึงเฮาก็สิได้ออกไป แห่ผาสาทเขาเจ้าว่าผาสาทอ่า ผาสาทเจืองของคนชนเผ่ากะมุเฮาเนาะก็มื้อนึงเพิ่นก็สิเริ่มออกแห่แล้วตอนนี้คือเพิ่นก็ยังรวมอยู่ในบ้านเนาะพี่น้องเดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องลองออกไปเบิ่งลาดลาวว่าเพิ่นเริ่มสิแห่แล้วบ่เนาะพี่น้องไปกันเลย นี่ตอนนี้ก็เพิ่นก็กำลังเกี่ยมสิแห่แล้วเนาะแล้วก็มีเด็กน้อยอยู่ทางหน้าแล้วก็มี ผู้อ่า ผู้ ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะอยู่ในบ้านที่เพิ่นแบบกำลังเกี่ยม สิแห่ลงไปภายในงานเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ไปรู้สึกว่าตื่นเต้นเด้อ นี่ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปตามหลังเอา <laughs> โอเค ไป นี่เพิ่นก็จะมีผลปลูกที่เพิ่นเอามาเนาะมี หมักแตงมีเอาไหวะ ฮะ ได้เข้ามา นี่ก็จะเป็นประเพณีของชนเผ่ากะมูเนาะพี่น้องนี่ มันก็จะมีผลปลูกที่เพิ่นได้จากไร่จากสวนเนาะก็มีสาลีมี หมากแตงมีหมากอื้อหมากบวบเนาะอิหยังต่างๆเพิ่นก็เอามาในมื้อนี้แล้วก็เพิ่นก็จะมีการทำบุญสู่ขวัญแล้วก็ ก่อนที่จะ อ่ากล่าวกินข้าวกินน้ำเพิ่นก็จะมีการมัดแขนก่อนเนาะสู่ขวัญแล้วก็นี่มีเรือนหลังนั้นเนาะที่แบบว่าเพิ่นให้ อ่าคน ผู้ใหญ่อยู่ในบ้านหรือว่าคนเฒ่าคนแก่ในบ้านเนาะเป็นคนเปิดงานแล้วก็กินเหล้าไหกินหยังหั้นนะ อยู่ภายในเรือนหลังนั้นเนาะ โอเคตอนนี้เนาะเราก็เข้าอ่ามาภายใน
เออ
อ่าในงานมันจะมีเรือนหลังน้อยๆแบบนี้เนาะนี่
ตะเจืองตะยี่เลี้ยงอ่า เลี้ยง ฮีดของกะมุ ฮีดของก็กะมุแต่กี้แต่ก่อนมาหั่นแหละในได้ก็พยายามบุญบุญเราถึง
อ๋อ
บุญเราถึงบุญกะมุนั่นแหละเดี๋ยวนี้นี่พุทธปีรายปลายปีเลิกปีละเบิกปีแรกปีอ่ะปีนั่งสร้างลูกผูกคืนให้ลูกให้หลาน
อ๋อ
เออ เออ ปีหนึ่งนี่มีเทือหนึ่ง มีแนวนั้นแหละของเขา
วันเตียงวันนี้ก็
อ๋อ
เราเมื่อมุนก็ได้ ส่งท้ายปีพริมแล้วก็ตอนนับปีนี้หัวใจอยากเจียงอยากงี้ตั้งเราเมื่อบุญกินเจียง
อ๋อ อ๋ออย่างที่มาสำรังรังรังทั้งเมืองงนเท่าคนเกียบตะก้างหรือว่าเมือจับรัง
เมื่อ
แต่เมืออันตะ
แบบเราอีแต่งรีบแต่งของอีอีแต่งรุยเบื้อหัวใจ
อ๋อ
กล้าเอ็ดละอืม
อ๋อ เนาะอันนี้ก็จะเป็นผ้าเข้าที่เพิ่นห้างให้เจ้ากกเจ้าเราเนาะหรือว่าผีบ้านผีเฮือน เนาะที่แบบว่าเฮ็ดให้เฮาอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีเหล้าไห้มีทุกอย่างเนาะอยู่ในนี่เนาะ มีผ้ามีมีดมีสาลีเครื่องปลูกของฝังที่เฮาได้จากการ อ่าเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนหมดปีเนาะอันนี้เพิ่นก็จะเอามาเต้าโฮมอยู่บนนี้เนาะ ให้เฮารู้ว่าอ่าปีนี้หั่นเฮาได้ อ่าทานหรือว่าได้กินบุญเด้อเราเด้อแบบว่า ให้อันพี่บ้านพี่เมืองคุ้มครองเฮาเนาะปีต่อๆไปเฮาก็จะได้แบบว่า อ่าเฮ็ดให้เฮ็ดนาได้หลายกว่าเก่าปีนี้ถือว่าได้หลายแล้วเพิ่นก็จึงพากันกินเกลือ ก็คล้ายๆกินบุญหั่นแหละเพราะว่าท้ายปีหรือว่าต้นเดือนหนึ่งเนาะทุกของทุกๆปีเพิ่นก็จะมีการ อ่า กินข้าวสามัคคีแบบนี้เนาะคนหมดบ้านเลยนี่เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังสิสู่ขวัญอยู่เนาะ นี่อันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่อยู่ในบ้านเนาะสังเกตเบิ่งก็ได้ นี่เนาะตอนนี้เพิ่นก็เริ่มสิ มัดแขนเนาะหรือว่าสู่ขวัญปีใหม่เนาะ นี่ ก็จะ มัดแขนคนเฒ่าคนแก่ภายในบ้านเนาะแล้วก็จะมีหมอพรแบบนี้เลย นี่อันนี้ก็จะเริ่มจาก โอเค เริ่มจาก แม่ยิงอยู่ในบ้านเนาะถือว่ามัดแขนนี่ก็ถือว่าเขา เอ่อ มัดแขนให้คนเฒ่าคนแก่อยู่ในบ้านแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ถือว่าเป็นการนับถือซึ่งกันและกันการให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะก็จะประมาณนี้เลย นี่อวยพรปีใหม่ ให้ซึ่งกันและกันเนาะ ผู้หญิงมัดแขนให้ผู้ชายก่อนถือว่าเป็นการนับถือเนาะว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็ต่อมาก็จะมีผู้ชายเป็นคนมัดแขนให้ผู้หญิงอีกรอบนึงเนาะก็จะมีการนั่งแบบนี้ นี่นั่งเคารพแบบนี้เลยในการมัด มันก็จะมัดแขนอ้อมผ้าเข้าแบบนี้เลยเนาะ นี่เนาะพี่น้องนุ่นสิพาพี่น้องมาเบิ่งกัน ไฮไลท์ของงานของเฮาเนาะนี่ เล่าไห้ล้วนๆเนาะพุ่น เนาะ อันนี้ก็จะเป็นความสามัคคีความสามัคคีของคนภายในบ้านเนาะอันนี้ก็จะเป็นสองเฮือนอ่าได้แบบว่านึ่งเล้าไห่ไห่หนึ่งเนาะเอามาภายในงานนี่เนาะก็มาต้อนรับแขกรับคนแดแล้วก็คนภายในบ้านพากันกินเหล้าไห่เนาะงานนี้จะปลอดเหล้าปลอดเบียร์เนาะจะมีเหล้าไห่นี่จะเป็นอ่าเอกลักษณ์ของชนเผ่ากะมุเนาะอันนี้ก็จะเป็น จุดเด่นเลยแหละนี่พี่น้องเบิ่งเหล้าไห่เนาะ หลายส่ำใดโอ้ อันนี้ก็จะเป็นฮีตของประเพณีของ อ่าชนเผ่ากะมุที่สืบสานกันมาเนาะแล้วก็การนุ่งถือเอกลักษณ์ของการนุ่งถือของเฮาก็จะบ่คือไผเนาะก็จะแตกต่างจากชนเผ่าอื่นเนาะเพราะว่าคันว่าเฮานุ่งแบบนี้มาเนาะเขาเจ้าฮู้เลยว่าเฮาเป็นชนเผ่ากะมุเนาะแต่ว่าบ่บ่แน่ใจว่าคันว่านุ่งนุ่งไปเที่ยวไทยโอเคอยู่บ่ <laughs> นี่เนาะตอนนี้ก็คือเฮาจะ อ่าได้ลงมือกินข้าวแล้วเพราะว่าเป็นเวลาตอนสวยเนาะพี่น้องนี่มาเบิ่งนำกันเนาะว่ามีหยังกินแด่เนาะนี่ มีซุปผักเนาะแล้วก็ ลาบซี้น งัวแล้วก็แกงซี้นงัวอันนี้ก็อบซี้นงัวแล้วก็ จุดที่เด่นก็คือจะเป็นขออนุญาตเด้อเอื้อย นี่ อันนี้จะเป็น หมักอึเนาะ หมักอึกับ ควายสโร อันนี้จะเป็นเผือกเนาะนี่เผือกเพิ่นก็จะนึ่งแบบนี้แล้วก็หมักอึน้ำแล้วปกติเพิ่นก็จะนึ่งแล้วก็ห่ออยู่ใบตองเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็เพื่อความแบบ ให้มันสะดวกหลายขึ้นก็เลยแบบใส่มาแบบนี้เลย ก็ประมาณนี้เนาะเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง ต้องให้เขาโย โดยพี่น้องตอนนี้คือเฮาก็พากันกินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็จะมีการ อ่าแสดงเนาะของน้องๆนักเรียนแล้วก็คนอยู่ในบ้านนี่เดี๋ยวเฮาก็สิพากันไปเบิ่งเนาะเพราะว่าทุกปีเฮามาเฮาต้องได้เบิ่งเนาะมันเป็นการแสดงที่แบบว่า อ่าคนอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นตั้งใจหลายหั้นนะเดี๋ยวเฮาก็จะไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องไป คนหลายแบบนี้เลยเนาะเต็ม
มาไตแฮมก็มุเอะลักกุจะต้องเนอ
มื้อนี้เนาะก็คือแบบ
เอาขอขอบอกขอบใจขอขอบอกกับพยายาม
เฮามาเอ่อเฮามาเล่นนี่เฮามาเล่นน้ำพี่น้องเนาะก็คือตอนนี้กินข้าวแล้วเนาะ
เออพี่ต้นเพลงเพลงตัว
ถึงเวลากินเหล้าไห่แล้วนี่
เออตัวยอแต่หักตัวยอแต่ว่าเรื่องทำอิบจะมาเรียนเองกัน
เหล้าไห่ผู้ใดนี่ยังมีเด้อหน่วยสามนางวอนเนาะถ้ากินบัวแซ่บนี่ต้องต้องได้เอาเอาไปเก้าคืนให้เจ้าของ <laughs> บัวเพื่อ
อ่า ก็สุขสมัยละเอียดมาตัวแห้งเออขอบอกขอบใจ
ทำไมจับของพวน
พนักงานสิ้นยามประสงค์มันเป็นสมบัติของลูกบอลฟอดในเนี่ย
ปรับใหม่ เบิ่งลองเนาะลองต้องลอง
เออเป็นตาติดอกติดใจเนาะ
เอ่อ เทื่อนึงต้องได้เข้ามากินสองคนเนาะแต่ว่าคำว่าที่ มาเอือก
โอ้
อันนี้มาเจือกคู่
ป้า
มาค่อย
เยอะ
ฟังเสียงพูดนา
ยกตะคู่น่ะ คู่เราจะใส่
ยกกินมักให้พี่น้อง เออถ้าว่าเก๋ทำที่ตั้งเฮงขนาดเออเงียวเงียวเงียว
เยอะ ส่วนผู้สาวกินคู่ละหนึ่ง
ม้วนสิ่งตัวเพชรดี ไอ้กันเรายกยกกันเออพี่น้องเออตามตาอ่อนเด้อเออ
ลองเอื้อกนะเอ้ยเออหมูบุญเนี่ย
เลือกคนละจ้อ
เออยำปานไตกูม้วนเด้
มาหมดจะดูดกัน พร้อมกันเลย
เอาสนั้นนะก่อนแม่ก่อนนุ่มเออตาตูตาตัด
พร้อมกันเลยวะ นี่
พร้อมกัน
เออเออก่อนอื่นเอือกพูดเอือกเบียลังก็ย้อนอาก่อนนุ่มก่อนนานา
ปีนึงได้กินเทื่อนึงได้นี่เราให้เนาะต้องได้กินคู่เนาะ
ไอ้บ่าวอะไรเนาะ
ผู้นี้บุกินมันบ่เป็นอย่างบุกิน
กันบาตุบาตัรละอีมาเท่ามาแก่บางเพื่อก็
กระบวนสิ่ง กระบวนสิ่งเอาบ้านสายจาน
ลดวักคำวังที่อามันอนาคตจะเจออีเองเนาะ
โอเค มา
อยากจะลืมเรื่องเนาะ
สำคัญก็เทียงคู่กับคนเฒ่าคนแก่เนาะอย่างป้องกันอีก็ประมาทประมาณเออสูงสุดในอุยงอีก็อาประมาณเรา
อืม
เก้าสิบปลายคนตัว
เอาเรา
เอาฉะนั้นเพื่อบ่เป็นการซักซ่าเสียเวลาหยงมาแต่แฮมเออเอาอย่าตะโมก็นอกรับฟังสลาทุกคนน้องจีเลียนมนเลียนซื่อแต่บางคนเราน้องโตเราเออ
เก่งลาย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  ดูดดูด
ออกพูดเพลงก็ได้พูดก็ได้และแต่งเออน้องประกันบางคนเราเอ้ยอุณหปนาวีเออนะเมื่อก่อน
สมา
วีก็ตกอันวีสิเออพี่น้องเออ เออ
หวานบ่
หวาน
เอา
แซ่บบ่
เจี๊ยบ
ฉะนั้นท่านวงชัยปี
หวานเจี๊ยบ
ขอยอมคอยจะเป็นเกียรติอัน
ดูดดูดดูด
ใต้บุญหัง ประธานแนวร่วมบ้านกอนเก
มันล่นเด้อล่นเด้อปอบใหม่เด้
และก็พร้อมด้วยน้องนางสาวภรรยา
อย่างจอก
แล้วก็ทั้งสามท่านคนละเนาะตัวละสามท่านนี่เฮ้ยอีตาประสบรู้ได้สองท่านนะท่านอ้ายเหรอเออเออท่าน อาณาบุญสวัสดิ์เออ เออซึ่งเป็นคณะห้องของประธานเนาะท่านบุญทรัพย์ เออ แล้วก็คือว่าอะไรเนาะผู้จับจองนั่นการที่แม่นเจ็บ
หวานสุดๆเลย ล่ำเลย
ล่นไม่จอกน้องน้อย
น้องนางสาวภรรยาเช่นเดียวกันเนาะ
ล่ำเลย
และผู้ที่สาม
ถ้าผู้ใดนึ่งอ่าเหล้าไห่แบบนี้เนาะให้เป็นไห่แบบนี้ถ้าเราพูดแซ่บเนาะมีซื้อเจ้าของเฮือนพร้อมเนาะ
เออทานพุทธ ทานพุทธนางลาเต้
พร้อมพร้อมดาทอง
เออ น้องนางสาวภรรยาเป็นว่าเราทานพุทธเออแล้วก็ยังคืนก็เมื่อกี้นี่ฮอดที่หนึ่งเป็นว่าก็จะเป็นเกียรติแก่ท่านบุญหัง
ผู้ใดที่แบบว่าสองว่าจะได้ผู้สาวกับหมู่เนาะ ต้องผ่านการดูดเหล้าไห่เป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮากินนี่ค่ะบ่แม่นว่าเฮากินทุกมื้อ
เออท่านหังใหญ่แล้วไอ้เนาะท่านหังใหญ่เนาะประธานแนวร่วมบ้านของแกนเป็นว่าได้จองได้น้องนางสาวอ้อยหรือว่าน้องนางสาวภรรยา
เฮาจะกินยามงานเทศกาลหรือว่างาน บุญต่างๆเนาะเฮาก็จะมีเหล้าไห่นี่แหละเป็นส่วนประกอบหนึ่งเลย
แล้วก็ท่านที่สองนั้นท่านบุญสวัสดิ์แล้วก็น้องนางสาวเจ้ยหรือว่าน้องนางสาวกำระของท่านน้อง
ในงานบุญแห่งนั้นเนาะ นี่มาเลย แซ่บสุดๆเลยแต่ก็ไม่เสียใจกินตามหลังบ่แซ่บเนาะกิน
และท่านที่สามคือท่านพุทธน้องนางสาวลา
ถ้ากินแล้วเราต้องกินก่อนเนาะจังแซ่บ
เออ สามท่านสามน้องนางสาวอันเป็นมุกต้องเดินกระเมื่อ
นี่มาพาสุเลียนสุเลียนนุ่นนุ่นนุ่น
ก็ปิดเลิกไก่บุญไก่มนไก่ซุน เอาเครื่องเสียงเกียมก่อน มือกี่บอดบ่ มือกี่บอดมือกี่บอดนี่ยังจะมาติ๊กมาลิ้นจังสัน
เก่งลาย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 
แซ่บเนาะ โอ้ย วิ่นเลย
วันเคยกัน
ปกติต้องกินประมาณจักจอก
เอาตายห้างตายห้างตายห้าง
คนละคู่มะคนละจอก
ตาลกก็มึงกำระเออแล้วก็ตาย
จอกอะไรมึงคอยกู้ตื้อ
อ๋อจอกหนึ่งอันนี้แสดงว่าเป็นสองจอก
อันน่ะบุญสวัสดิ์ตาลกกำระ
สองคนสองจอก
สองคนสองจอก
คุยเรื่อง
เมาเลย
วัดละโคนี่ เออ
โอเคเนาะ
พอโต
แต่นี้นุ่นก็กิน
โอ้อาเทียบความตั้งอยู่
อันนี้ทดทดลองเนาะทดลองแบบว่าไข่ทำอิฐ
อันนี้
เอาแล้วไปเราทานปุ๊บเออซึ่ง
เลย เมาได้หนึ่งแล้ว
เด็กเคยนะ
แต่นี่
มีอะไร
ครับเป็นคำมาเลยยงนาเลย
การเจ็บทิศทักเล็กน้อยเป็นเจ็บตีนสั่นหน่อยมีแต่เอาซองผ่านซองน้องนางสาวนี่ออกมาก่อน
ต้องเอ่อตอนตอนที่ผู้ที่คู่ที่สองเนาะนุ่นจะเป็นคนเติมน้ำให้กับเจ้าเนาะเดี๋ยวผู้ใดก็อยากอยู่ในโต๊ะเลยเขาต้องได้กิน
ท่านหังน้องนางสาวอ้อยแล้วก็ท่าน
เปลี่ยนกันพัดไปพัดมาเนาะจนกว่าสิเมา
บุญสวัสดิ์น้องนางสาวเจ้ยเนาะเออ
โดยพี่น้องคือตอนนี้เนาะนุ่นก็ ได้ย่างออกมาจากงานแล้วเพราะว่า เอ่อกินเหล้าไห่เนี่ยกินได้อยู่แต่กินบ่ได้หลายเนาะเขาเจ้าจะจัดเป็นรอบเนาะอยู่ในโต๊ะหันจะมี สองคนรอบหนึ่งสองคนรอบหนึ่งเราต้องกินได้ประมาณสองจอกสองจอกโอ้มันดนเติบ <laughs> ยึงท้อง ยึงท้องกินหยังบ่ได้แบบเรากินแล้วไหแล้วมันมันจะ รู้สึกแบบ ตอนกินหั้นว่าแซ่บแซ่บนะหวานหวานรสชาตินี่หวานแบบว่าบางคนนี่บ่เคยมากินเนาะกินนี่อาจจะติดใจแต่ว่ากินหลายบ่ได้กินหลายแบบเมานี่บ่ฮู้หยังเลยฟุบนอนเลยแต่ว่า อ่าสำหรับผู้ใดที่แบบว่าจะคิดว่าจะจีบผู้สาวกะมุเนาะ บ่แม่นว่าเราต้องกินเหล้าเก่งความหมายคือ เวลามีประเพณีหรือว่ามีอ่า งานสร้างสรรค์อยู่ในหมู่บ้านแบบลักษณะเพิ่นจัดตามฮีตคองประเพณีเนาะเราก็ต้องได้กินน้อยหนึ่งคันสมมุติว่าเป็นเขยซั้นซะเราก็ต้องได้กินน้อยหนึ่งเพราะว่าตอนกินหั้นมันบ่ได้เป็นหยังดอกแต่ว่าตอนนั้นแบบเมาเราจะบ่รู้เรื่องแต่ว่าเราต้องกินน้อยเนาะคือนุ่นกินเมื่อกี้นุ่นก็กินแต่สองจอกเนาะกับ เอื้อยผู้หนึ่งที่อยู่ในโต๊ะเนาะก็พากันกินสองคนก็สองจอกแล้วก็รอบใหม่มาเขาเจ้าเอิ้นมากินก็ บ่กินแล้วได้แล้วอันนี้กินตามฮีตคองประเพณีของเราเนาะให้มัน อ่าซึมซับให้ทุกคนได้เห็นหลายๆอ่าในแง่ในมุมเนาะบางคนอาจจะว่าขี้เหล้า <laughs> พอกินได้อยู่อะตั้งแต่เฮาน้อยอยู่แล้วตั้งแต่เฮายังน้อยพู้นแหละพ่อแม่พามาเล่นบุญเนาะแต่ละปีต้องได้มาก็แต่ละบ้านคันว่าบ้านใดที่แบบว่ามีคนชนเผ่ากะมูหลายเขาเจ้าจะจะจัดงานใหญ่เนาะแล้วก็จะมีเหล้าไหเป็นองค์ประกอบหลักเลยอยู่ในงานนั้นเอ่อเวลาที่แบบเราจะกินบุญหรือว่ากินบุญ ของชนเผ่ากะมูแบบนี้เนาะแต่ละปีเพิ่นก็จะมีการจัดพาข้าวให้ผีให้สางให้อ่าเขาว่า เอ่อนุ่นก็บ่ฮู้คือกันแบบว่าลักษณะแบบว่าเจืองเนาะเจืองหั้นมันจะเป็นบรรพบุรุษของชนเผ่ากะมุเนาะแต่ละปีถ้าว่าเพิ่นจะจัดงานเพิ่นก็จะมีการอ่าไป ห้างพาข้าวเนาะให้เจืองกินก่อนแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเฒ่าแก่ผู้ใหญ่อยู่ในบ้านกินแล้วก็ อ่าแขกคนที่มา อ่าในงานก็นำหลังมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องก็ ม่วนซื่นเนาะแล้วก็ อ่าเห็นเห็นถึงความ อนุรักษ์ฮีตคองประเพณีดั้งเดิมเนาะก็ยังเหลือไว้ให้ทุกคนเห็นอยู่เพราะว่าเวลาเราไปหั้นน่ะกินบุญหั้นญ้อนหยังเขาเจ้าจึงกินบุญญ้อนว่าชนเผ่ากะมุถือว่าการกินบุญกินอ่าบุญเกรินี้แม่นญ้อนว่าเราเลี้ยงเจืองแล้ว เวลาเราเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดผลปลูกต่างๆเนาะมันจะงอกงามแล้วก็ฮอดยามนี้เราก็จะมาทานให้เจืองคนประมาณนี้เนาะทานกินบุญนำกันเลยหั้นน่ะก็ถือว่าเป็นความม่วนซื่นหนึ่งของ อ่าชนเผ่ากะมุตั้งแต่ดั้งเดิมจนฮอดปัจจุบันนี้นุ่นก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจที่เกิดมาเป็นชนเผ่ากะมุเนาะมื้อนี้ก็เล่นกับข้าเจ้าเนาะกินบุญม่วนหลายเนาะอยู่บ้านก่อนแก่นก็ถือว่าคลิปนี้ก็สิปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นกับตะก้องตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปกันเด้อบ๊ายบายไปเล่นต่อ